สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ หก มีนาคม ที่สน.ลุมพินี ตำรวจนำตัวสองผู้ต้องหาสวมชุดสีดำปิดใบหน้าและสวมแว่นตาดำ และอีกหนึ่งคนสวมเสื้อยืดสีขาว ซึ่งเป็นสาวประเภทสองชาว philippines ไปส่งฟ้องยังศาลแขวงพระนครใต้ ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น โดยมีเพื่อนติดตามไปด้วยอีกหนึ่งคน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายออกมาจากห้องสืบสวนสน.ลุมพินี โดยหนึ่งในผู้ต้องหาสวมชุดสีดำและแว่นตาสีดำได้ยกมือไหว้ต่อสื่อมวลชนพร้อมพูดว่า sorry หรือขอโทษ และจับใจความได้ว่าไม่คิดว่าเรื่องจะมาถึงขนาดนี้ ขณะเดินออกจากห้องสืบสวนก่อนถูกนำตัวขึ้นรถตู้เจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อไปฝากขังทันที มีรายงานแจ้งว่าในคดีนี้ยังมีผู้ต้องหาเหลืออีกหนึ่งรายที่สามารถพิสูจน์ทราบตัวบุคคลได้แต่ยังหลบหนีซึ่งอยู่ระหว่างติดตามตัวมาแจ้งข้อหา
จะได้เป็นชัดเจน
อ่า จะเดินกันไป
ค่อยเดินได้
จะจะพาไปดักหน้ามัน
ไปแจกขึ้นไป ติดต่อไหม
เอาเพื่อนเพื่อนเลย
ไป
อ่าอ่าจะเดินกันไป
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินได้ภาพ
จะพาไปดักหน้ามัน
ไปเลย
เป็นตำรวจติดต่อไปหรือว่าเป็นเขาติดต่อ
ตำรวจครับ
ชั้นไหนชั้นสองชั้นสามอ่ะ
ชั้นชั้นสามชั้นชั้นสองห้องผู้กำกับ
นี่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 
มาแล้วนะครับออกมาแล้วนะออกมาแล้วนะไม่ต้องมุงนะไม่ต้องมุง ด้านนู้น
ขออนุญาตครับพี่ ขออนุญาตครับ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  ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับพี่ขออนุญาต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 
คนนึงติด
ขออนุญาตครับพี่สายให้
สายไม้นะระวังสายไม้นะ
สายใครสายใคร
ตัวนี้มันมีตัวเหล็กที่ตัวเหล็กครอบข้างนอก เออมันมีอะไรตัวเหล็กมันหลุดไปอยู่ไหนแล้ว ลองตกดูได้ สายไม่ขาด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ตำรวจเรียกมาอะไรยังไงบ้างคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอไปคุยกับเอ่อทางทางตำรวจก่อนนะคะ
อ๋อเขาเรียกมาไกล่เกลี่ยหรือเปล่าคะเห็นเขาแจ้งมาอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เพิ่มเติมหรือว่าเป็นการในชุดไก่เกลี่ยด้วย
มันเป็นการในชุดไกล่เกลี่ยค่ะ
ไม่ได้แจ้งความเพิ่มอะไรใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เบื้องเบื้องต้นที่เราคุยกับกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยน่าจะโอเคไกล่เกลี่ยหรือเปล่าอะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ขอยืนยัน ค่ะเบื้องต้นที่เราคุยกับเพื่อนๆเนี่ยน่าจะพอยอมไกล่เกลี่ยได้มั่งหรือเปล่าคะ
เออ มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปคุยกับตำรวจก่อนนะคะว่าว่ายังไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าจะไกล่เกลี่ยกันนะเพราะว่าตอนนี้มันได้คน philippines มาแค่ไม่กี่คนเองจะให้เอ่อตอนนี้ที่ที่ตำรวจมีคือมีคน philippines แค่สามคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วคนไทยเราอะเสียหายหกคน
อ่า
กลายเป็นกลายเป็นว่า คน philippines ที่รุมทำร้ายคนไทยอะแค่สามคนเหรอคะ
อ่า
ในคลิปมันเยอะกว่าสามนี่คะเป็นสิบค่ะ
อ๋อ
ใช่
ก็คือ
แล้วแล้วแล้วเราจะจะไกล่เกลี่ยกับคนสามคน มัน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 ยังไม่มันยังไม่ได้ข้อสรุปอะค่ะเดี๋ยวขอไปปรึกษาหารือกันก่อน
อันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราข้องใจที่สุดเลยใช่ไหมคะในประเด็นที่ว่า ของเขาเขารุมเราประมาณเกือบยี่สิบอะแต่ว่ามันได้
มันเห็นอยู่แล้วค่ะว่าเขารุมเราสิบสิบกว่าเนาะเขารุมเราเป็นสิบกว่าอยู่แล้วแต่ตอนนี้คือที่จับมาได้มีแค่สามคน
เราพอจะจำหน้าพวกเขาได้ไหมคะคนที่รุมที่เกือบถึงสิบอย่างเงี้ย
คือมันจำมันจำได้หมดอยู่แล้วค่ะมันจำได้หมด
เราเคยเห็นเห็นกันอยู่อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะมันจำได้หมดอยู่แล้วแต่ตอนตอนนี้คือตำรวจยังจับมาได้ไม่ไม่เยอะค่ะ
แล้วทางตำรวจหรือว่าทางชาว philippines เขามีติดต่อมาว่าเหมือนขอเจรจายื่นข้อเสนอ